สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมด์ดัมมี่นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นยูริออนไลน์นะครับอันนี้มาแบบซีซีเลย<ะ>ไป Building. เล่นยังไม่เก่งนะครับแต่ก็อยากเอาลงมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ construction complete. New แพ้ไม่เอาลงนะเอาลงแต่ชนะ <Building. S 1> <laughs> เออแพ้จะเอามาให้เขาดูทำไม New <construction> ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมเอาแต่ <Building. S 1> ชนะมาลงนะครับ complete. Unit ready. แพ้นี่ไม่เอามาแน่ๆ <Construction S 1> ครับล้ <Construction complete. S 1> อมล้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 อมบ้านไว้ก่อน Construction complete. New construction options. Building. Building. Construction complete. Unit lost. Construction complete. Building. New construction options. Building. Construction complete. Cannot deploy here. ้องกันไว้ก่อนครับเฟื่อนเราสำรวจให้หมดแล้วนะฮะม่ต้องไปสำรวจอะไรเยอะแยะแหมลรราคาพันสี่ดูเฟื่อนเราครับ Training. Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Low power. Building. New construction options. Reinforcements ready. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. ด,ดูครับหย่อนมันก่อนเลยนี่แหละมือรถไฟฟ้ามาแล้วมือรถไฟฟ้ามือรถไฟฟ้ามือรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเหรอผัน,นหใ,หหใหญ่ผันใหญ่มันผ่านใหญ่มัน ฐานให่บ้านจับอลจับเยเฮ้ยหมูมะาวหูมะนาวสู้ไปสู้ไปสู้เขาลูกเขา Building, building. Unit lost. Oh, will hit alpet, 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 alpet. It's in the bank. Order. Unit lost. Unit promoted. Unit promoted. Unit oh, yeah. lost. เดินครับเดิน. Construction complete. Run, run, run. Unit ready. Unit promoted. Hi. Right. Unit promoted. On the move. On my way. bay, bay, bay lâu. Bù có bay, bố có bay, bù mà nào đâu bố có bay, bố có bay hấp. Unit promoted. bay. Unit promoted. bay.

<hi> เข้ามาฆมดครับเ well อ้ยคนไฟเผาเราโดนคนไฟเผามาเราอยู่ไหนวะไปไปไปเราต้องเขามาครับซ่องกลังเข้าไว้ไปเก็บตังค์เก็บตังค์มามามจ้าหมาเก็บตังค์ เราอยู่ไหนวะสู่กันด้วยเรือครับมาอีกแล้วครับผมไม่ต้องเอาอะไรเยอะนะฮะอ๋อที่กอนไอ้ที่กอนเก็บกองครับเพื่อนคนเรายลอนลงได้ไหมเนยไม่ได้นะ มาครับพวกครับมาอะไรสักงสองตัวเดี๋ยวเราเจอคนเจรกรรมจะเจอคนเจรกรรมเงินทองเออจะหารอยู you, ่น yeah, <are> ี <vendo tapping> ่มาเราต้องมาเยอะๆครับ ลมเราลงได้ไหมเนี่ยไม่ได้ก็ลงตรงนี้แล้วกันสีอะไรวะเนี่ย I'm a route sir! Unit ready. Repositioning. Unit ready. Building. Unit lost. Construction complete. Unit lost. 4-1, 4-1. miner under attack. 4-miner under attack. Unit lost. 4-miner under attack. New construction options. Take it in close. Mobilizing. Ugh, ugh, Training. Ugh, cadet, cadet. Unit ready. Mama, mama, mama. Unit firepower upgraded. Unit lost. Building. Reinforcements ready. Mama, mama, Unit ready. Construction complete unit ready or miner under attack <laughs> <laughs> unit lost building unit ready select target new construction options unit ready building unit promoted unit ready unit promoted construction complete unit ready มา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 รถฐานไงวะรถเพื่อนเราไม่ทำงานแล้วนะครับ o ะนี่ p ะนี่วะนี่เพื่อนวะนี่วะนี่นี่ Solid effection Player defeated. Our ally is under attack. Reinforcements ready. Construction complete. Take it have four New construction options. Let's make a มันมีอะไรครับมันพังสะพานครับพังสะพานเราไฟฟ้ามหมดมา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 ไฟฟ้าเราหมดครับไฟฟ้าเราหมด ไปอเข้าไปเข้าไปเรือเพื่อนใครเพื่อนใครไปแล้วครับบุกมาแล้วครับมาแล้วครับออกปะทะครับ Ore Miner under attack. unit lost ore u miner under attack ตึมตำตึมตำครับชัดมัน ore miner under attack unit promoted ทหารลาบล้อลงมา เอาทหารลาผมมาจัดการมันเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปหาลเหลาโอ้โหเรียบร้อยซ่อมสะพานอีกแบตเทิฟอเรสผมไม่เหลือเลย ไม่เป็นไรออกมาเพื่อนออกมาน,นามารมาซื้อหนึ่งแถมหนึง่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งต้องมาครับรมาเถะจังหวะนี <Ball room. S 2> Not deployed here. Select target. Unit ready. Select target. Construction complete. Unit ready. the in work panel discharge. We ready. unit ready. My Got the plans right here. คนวาร์ปผมหายไปไหนวะเก็บกล้องเลยซึมแทงมีซึมแทงเดินมาเดินมาเดี๋ยวไม่ได้ลุยกับเขานะครับเดี๋ยวไม่ได้ลุยกับเขามาพวกมาเอาไงอย่าพึ่งขายหมดอย่าพึ่งขายหมด เพึ่งขายหมดเดินเราสนใจเดินเราครับเราไม่สนใจครับมามามาครับโอ้โหเรียบร้อยครับชนะไปเลยฮะผมอยู่อันดับไหนเนี่ยอันดับที่สองนะครับผมเรียบร้อยสำหรับ เกมนี้นะครับก็ชนะไปนะครับเป็นการเล่นแบบ CC นะครับยูริออนไลน์นะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง My ด์ดมี่ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ